dragonballkakumei ตอนที่ 23 โบรลี่ระเบิดพลังสุดโหดทำลายดวงดาวย่อยยับไปหลายดวง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับ dragonballkakumei ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็น dragonballkakumei ในตอนที่ 23 นะครับ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลย หากคุณนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็อย่าลืมนะกด subscribe แล้วกดกระดิ่งไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า เหตุการณ์ของ dragonballkakumei ในตอนที่ 23 นะครับ หลังจากที่เบจิต้าถูกโจมตีอย่างหนักหน่วง ในตอนนี้คาเบะนั้นเริ่มรู้สึกกังวลแล้วนะครับว่าพวกเขานั้นจะต่อกรกับศัตรูที่แข็งแกร่งพวกนี้ได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเบจิต้าหรือโบรลี่ที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ ก็ยากแก่การต่อกรกับเจ้าพวกนี้ ท่านพระองค์ราชาสราดาโปรดให้ผมเข้าไปแทรกแซงการต่อสู้นี้เถอะครับ จะให้พวกผมนั้นมาเฝ้ามองดูเฉยๆเนี่ยคงทำไม่ได้ ผมต้องการปกป้องทุกคนปกป้องประเทศของเราครับ แต่ราชาสราดาทำการปฏิเสธ ไม่ได้พวกเจ้านั้นเนี่ยไปช่วยอะไรไม่ได้หรอก ยิ่งไปเสียผู้คนก่อนเริ่มสงครามเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควร พวกเจ้าควรเฝ้ามองดูเท่านั้น คาเบะจึงตอบกลับไป ผมเข้าใจดีครับว่าพวกเรานั้นไม่ควรเสียใครก่อนเริ่มต้นสงคราม แต่พวกเรานั้นเนี่ยจะเสียทั้งคุณเบจิต้าและคุณโบรลี่ไปเนี่ยพวกเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนี้ในฐานะนักสู้ที่ปกป้องจักรวาลของเราในระหว่างการแข่งขัน ผมเชื่ออย่างจริงใจว่าเกลคาลิฟูล่าและผมนั้นสามารถทำตัวมีประโยชน์ได้ในสถานการณ์แบบนี้ ราชาสราดะได้ยินแบบนั้นนะครับจึงมองกลับไปแล้วก็พูดขึ้นมาถ้าเจ้าคิดว่าทำได้จริงก็ลองดูสิตัดไปที่ฝั่งของโบรลี่นะครับโบรลี่นั้นกำลังกังวลนะครับโดยถามขึ้นมา และเพื่อนของเจ้าคนที่เหลืออีกคนอยู่ที่ไหนกันล่ะ ทางด้านเจ้าดูลาจึงตอบกลับไป หาไปก็เท่านั้นแหละโบรลี่ที่โกรธสุดๆเลยนะครับจึงชาร์จพลังและเป็นร่าง super ไซย่าแล้วก็ตะโกนด่าในทันที พวกแกมีแผนอะไรกันแน่ เล่นเอาเจ้าดูลานั้นถึงกับตะลึงเลยกับความสามารถของโบรลี่ หลังจากนั้นโบรลี่นะครับจับหัวเจ้าดูลากระทบไปที่พื้นนะครับและยิงพลังสวนกลับไปใส่เจ้าดูลาไปอย่างเต็มๆเลยนะฮะและก็เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฝั่งของเบจิต้าโดยเบจิต้าในตอนนี้ไปดูผลงานของตนเองนะครับที่กระแทกเข้าไปที่ใบหน้านะครับของเจ้าอามารอนอย่างเต็มแรงว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับดูเหมือนว่าเจ้าอามารอนนั้นจะหัวร้อนสุดๆเลยเบจิต้าจึงตอบกลับไปในทันทีแกสนุกไหมล่ะกับสิ่งที่แกกำลังต่อสู้อยู่สรุปแล้วแกเป็นใครกันแน่ เจ้าอามารอนจึงตอบกลับไปเรียกฉันว่าอามารอนฉันยืนหยัดแทนพระผู้เป็นเจ้าผู้ทำลายล้างของจักรวาลที่สิบสี่เบจิต้าจึงตอบกลับอะไรกันทำให้แกนั้นถึงมั่นใจในการมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรวุ่นวายแบบนี้ เจ้าอามารอนจึงตอบกลับฉันแค่ต้องการเบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้น ไม่ใช่ทุกวันที่จะได้พบกับมนุษย์ที่ฝึกฝนกับเทวดาแบบนี้ ฉันรู้สึกไม่ผิดหวังจริงๆที่ได้พบเจอกับเจ้าไหนลองแสดงพลังที่แกมีอยู่ให้ฉันเห็นมากกว่านี้หน่อยสิหลังจากนั้นนะครับเจ้าอามารอนนั้นปลุกเร้าในตัวของเบจิต้าให้ต่อสู้มากยิ่งขึ้นเบจิต้าที่สู้กับอามารอนนั้นรีบบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเบะเกลและคาลิฟูล่า คาเบเกลคาลิฟูล่าพวกแกนั้นรีบตามหาอีกสองคนที่เป็นลูกน้องของไอ้เจ้านี่เร็วๆเลยนะเจ้าพวกนั้นเนี่ยกำลังตามจัดการบลูมาและพวกนายควรรู้นะว่าต้องทำอย่างไรบ้างปกป้องเธอด้วยเพราะไอ้เจ้าอมารอนนั้นเนี่ยไม่ปล่อยให้ฉันเนี่ยไปช่วยบลูมาแน่นอนฝากด้วยล่ะราชาสารดาที่อยู่ตรงนั้นจึงพูดกับเบจิต้าว่าแต่ว่าแกเนี่ยไม่ต้องการขอความช่วยเหลือจากฉันหน่อยงั้นเหรอเดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยแกเองเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โบรลี่ปะทะกับเจ้าดูลานะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้การต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นดุเดือดมากๆเลยทั้งสองคนบาดเจ็บอย่างหนักโดยดูลานั้นพยายามจัดการโบรลี่ให้ได้นะครับแต่ทำยังไงก็ทำไม่ได้ร่างกายของดูลาในตอนนี้แทบไม่ตอบสนองแล้วในการต่อสู้แต่โบรลี่นั้นนะครับยิ่งไปเสียกว่านะครับก็แทบสลบลงไปด้วยเช่นกันแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับราชาสารดานั้นได้สั่งกองทหารของตนเองไปช่วยในตัวของโบรลี่ส่วนเจ้าดูลานั้นนะครับก็ต่อยกระทืบโบรลี่นะครับที่หลับไหลรัวๆเลยนะครับโบรลี่ในตอนนี้หลับอยู่นะครับไม่สามารถต่อกรได้จนกระทั่งนะครับพลเอกนั้นต้องออกมาพูดนี่ไอ้แกเนี่ยมันเป็นนักรบจริงหรือเปล่าฮะต่อสู้กับคนที่ไม่มีทางสู้แบบนั้นรีบมาต่อสู้กับฉันสิต่อสู้ในฐานะผู้กล้าหาญแต่เจ้าดูลานั้นกลับไม่กลัวนะครับราชาสลดาเลยแม้แต่น้อยนิดโดยบอกเลยว่าเอ้ยฉันจะต่อสู้กับพวกแกงั้นเหรออ่ะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะขอจัดการไอ้ตัวบิ๊กเบิ้มนั่นก่อนหมายถึงโบรลี่นะเพราะไอ้เจ้านั่นน่ะน่าจะเป็นปัญหากับฉันมากกว่าพวกแกแต่เมื่อเขาหันกลับไปเห็นว่าโบรลี่นั้นฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับและในตอนนี้โบรลี่นั้นนะครับเหมือนกับขาดสติในการต่อสู้หรือว่าเขานั้นนะครับกำลังจะบ้าคลั่งอีกครั้งสำหรับโบรลี่ส่วนเจ้าดูลานั้นเมื่อเห็นโบรลี่กำลังบ้าคลั่งเขาสัมผัสได้ทันทีเลยว่านี่มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ปกติเจ้าเจ้านั่นไม่ปกติแน่ฉันต้องหนีมันไปให้ไกลที่สุดเจ้านั่นมันน่ากลัวสุดๆเลยซาลากะซาลากะอยู่ไหนรีบช่วยฉันเร็วฉันไม่อยากต่อสู้กับไอ้กอริลล่าบ้าคลั่งนี้แต่เมื่อหันกลับไปนะครับดูเหมือนว่าดูลาจะหลบไม่ทันแล้วนะครับบลูลี่ชาร์จพลังและจะทำการสังหารในตัวของเจ้าดูลาด้วยความโกรธแค้นถัดไปที่ฝั่งอามารอนได้พูดทางจิตนะครับกับดูลาเจ้าดูลาแกกำลังทำอะไรของแกอยู่ฮะทำไมชักช้าอย่างนี้ดูลาจึงตอบกลับไปผมผมขอโทษด้วยครับแต่ไอชาวไซย่าที่สวมชุดเขียวนั้นเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นมากเลยมันต่อสู้กับผมผมไม่สามารถทำอะไรมันได้แต่อามารอนนั้นนะครับได้พูดปลุกใจในตัวของเจ้าดูลาเจ้าดูลานั้นนะครับจึงฮึดที่จะสู้และมันนั้นนะครับทำในสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นนะครับเพราะมันนั้นได้ตับจีไลแล้วก็เลโมมานะครับเพื่อต้องการจะสังหารต่อหน้าโบรลี่โบรลี่เห็นแบบนั้นจึงรีบอ้อนวอนขอร้องในทันทีไม่ไม่อย่าทำอะไรพวกเขานะนายอยากให้ฉันทำอะไรฉันพร้อมจะทำให้นายทุกอย่างเลยเจ้าดูลาเห็นแบบนั้นจึงพูดจาเยาะเย้ยโบลี่ในทันทีอย่ามาพูดจาอะไรแบบนั้นต่อหน้าข้าหน่อยเลยแกคิดว่าข้าเนี่ยเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอแกคิดว่าข้านั้นเป็นพระผู้มาโปรดหรือไงจีไรที่ถูกจับอยู่นั้นพยายามพูดจาปลอบใจโบรลี่โบรลี่ไม่ต้องกังวลหรอกพวกเราเนี่ยแข็งแกร่งกันอยู่แล้วพวกนั้นเนี่ยจับพวกเรามาเป็นแค่ตัวประกันเท่านั้นเพื่อต้องการข่มขู่ในตัวของนายแค่นั้นแหละแต่เจ้าดูรานั้นก็ได้ตอบกลับไป แกคิดว่าเป็นเพียงแค่ตัวประกันงั้นเหรอ หลังจากนั้นนะครับทางด้านของดูลานะครับได้ปล่อยนะครับเลโมออกนะครับและจับเพียงแค่จิไรเท่านั้น และจิไรนั้นนะครับถูกเจ้าดูลาสังหารนะครับต่อหน้าต่อตาโบรลี่เล่นเอาโบรลี่นั้นถึงกับโกรธสุดๆเลยนะครับเขานั้นระเบิดพลังของตนเองด้วยความโกรธแค้นที่บังอาจทำหญิงสาวคนที่เขารักได้ลงคอขนาดนี้ซึ่งเจ้าดูลาที่เห็นโบรลี่นั้น boost up พลังตัวเองขึ้นมานะครับมันนั้นถึงกับยิ้มเยาะเอาเลยเอาเลยจงทำต่อไปข้าอยากจะเห็นว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรหลังจากนั้นก็มีข้อความขึ้นมาเสียงกรีดร้องของโบรลี่นั้นพุ่งไปในอวกาศด้วยความเร็วที่น่าเวียนหัวและพุ่งโจมตีดวงดาวทุกดวงดาวที่ผ่านเสียงกรีดร้องนี้ของ super ไซย่าในตำนานแม้กระทั่งดวงดาวที่อยู่ห่างไกลระบบดาวเคราะห์ของมันเกิดขึ้นจนเกิดเป็นเหตุการณ์super โนวาการระเบิดพลังครั้งสูงสุดของโบรลี่นั้นได้เหี้ยมเกรียนและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในชั่วพริบตาเล่นเอาราชาสารดานั้นถึงกับตกใจน่าน่าเหลือเชื่อเกินไปท้องฟ้าแสงไฟนับร้อยดวงที่เกิดขึ้นนี่มันคือเสียงกรีดร้องของโบรลี่มันไม่ใช่แค่ระเบิดธรรมดาเท่านั้นแต่มันเกิดเป็น super โนวาพลังของโบรลี่มันจะรุนแรงอะไรขนาดนี้หลังจากนั้นนะครับราชาสารดะนะครับได้หวนเห็นภาพในอดีตของตนเองจึงทำให้เขานั้นรู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยนะครับและหลังจากนั้นร่างของจีไรค่อยๆหล่นลงมาราชาสารดะนั้นนะครับได้รับร่างของจิไรเอาไว้นะครับแล้วก็ฝากให้นะครับพลเอกเฟลนิลนั้นดูแลร่างของจิไรต่อนะครับและหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อโบรลี่นั้นระเบิดพลังตัวเองมาขนาดนี้หรือว่านี่จะเป็นจุดจบของจักรวาลที่แท้จริงเราก็ต้องไปรอดูกันต่อไปนะครับกับความบ้าคลั่งของโบรลี่ที่เขานั้นนะครับโกรธสุดๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูต่อในตอนหน้าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับว่าอันนี้คือ fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็หากคุณนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยผมแปะ playlist ไว้ให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รับชมกันแบบเพลินๆไปเลยเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับว่าหากคุณนั้นอยากรับชมอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับมีเรื่องใหม่ๆก็นำเสนอผมได้สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ